ครับผมพลัฏฐ์ นิลเนาวรัตน์ครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็จะขอนำเรียนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเกี่ยวกับการเตรียมการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่จะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับซึ่งขณะนี้นะครับในการเตรียมการนะครับก็ได้มีการประสานงานการจัดตั้งศูนย์ประสานงานอยู่ทุกอบตนะครับรวมทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด แห่งด้วยกันนะครับทั้ง เก้าสิบเจ็ด อบตนะครับซึ่ง ในบรรยากาศของการหาเสียงตอนนี้ก็มีการเปิดตัวนะครับเปิดศูนย์ประสานงานกันหลายๆแห่งของผู้สมัครนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งในส่วนของการหาเสียง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนครบวาระการดำรงตำแหน่งนะครับก็มีการหารือมีการไปยื่นเอกสารเกี่ยวกับการหาเสียงที่สำนักงานกกตจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจำนวนมากนะครับและในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับทาง คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้แจ้งรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อพิจารณาแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อคัดเลือกกันเองเป็นประธานนะครับแล้วก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งในการปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งในวัน ที่จะประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับตามแผนปฏิบัติการนั้นก็จะมีการกำหนดให้ประกาศให้มีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับโดยเริ่มรับสมัครในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า ธันวาคมสำหรับการเลือกตั้งนะครับวันเลือกตั้งที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการเลือกตั้งก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันที่ สี่สิบห้า พอดีนะครับก็นำเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง เก้าสิบเจ็ด แห่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับว่าให้ความร่วมมือนะครับเกี่ยวกับการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับเลือกคนดีเข้ามาปกครองท้องถิ่นบ้านเรานะครับอบตเป็นท้องถิ่นที่เล็กที่สุดนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ให้ความร่วมมือนะครับเกี่ยวกับการทำงานนะครับแล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็จะดำเนินการนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้สุจริตโปร่งใสและเป็นไปตามข้อกฎหมายให้ดีที่สุดครับ